ตอนที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ ภาษาของค่ายฝึก ในที่สุดก็ถึงเวลาของพวกเราสักที หลังจากยื่นผลลัพธ์ของภารกิจเสร็จแล้ว เออ คุณเฮอกันก็จะต้อง ยอมรับให้เป็นขุนพลฝึกหัดแน่นอน อืม ขุนพลฝึกหัด จะได้เป็นหัวหน้า กองขุนพลแล้ว ไม่คิดมาก่อนเลยว่า แค่สองวันหลัง จากกลับมากับค่ายฝึก เราจะได้เป็นหัวหน้า หัวหน้ากองขุนพลแล้ว ต้องขอบคุณโจฟานจริงๆ ฉันไม่รู้เลยว่าการเตรียมสอบเทพสงครามของโจฟานเป็นยังไงบ้าง แต่ดูจากความแข็งแกร่งของเขาแล้ว เขาน่าจะผ่านไปโดยที่ไม่มีปัญหาอะไร ขอรายงานภารกิจล่าของพวกเรา อืม เขาอยากจะเป็นขุนพลฝึกหัด เอาละ ก่อนอื่นขอแสดงความยินดีด้วยครับ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว ผู้ควบคุมกฎ โมโห ดองชึง โหกัน เชียงฮั่น ฉันขอรายงานเรื่องที่พวกเขาฆ่าคองโช เพื่อนของฉัน และขโมยมอนสเตอร์ที่เขาเป็นคนฆ่ามา พูดเรื่องไร้สาระอะไรกัน ทางคองโชต่างหาก ที่เป็นฝ่ายคิดจะหนี ทุกคน ฉันมีชื่อว่าโมโห เป็นเจ้าหน้าที่รักษากฎของค่ายฝึกแห่งนี้ เพื่อนของฉันคองโช เป็นขุนพลฝึกหัด และถูกเขาเชิญเข้าทีมโดยสามคนนี้ หนึ่งวัน ก่อนที่จะมีการทำภารกิจของค่ายฝึก และออกไปทำภารกิจร่วมกัน แต่ตอนนี้ มีแค่พวกเขาสามคนที่ได้กลับมา ขอให้ทุกคนลองนึกให้ดีๆ กลุ่มนักล่าฆ่าหัวที่มีขุนพลฝึกหัดสามคน หัวหน้ากองขุนพลมันจะเป็นไปได้ไง ที่จะมีคนเสียชีวิต เนื่องจากการสู้กับหมีใหญ่ลังสีเทา พูดเรื่องไร้สาระอะไรกัน ทางคองโชต่างหาก ที่เป็นฝ่ายคิดจะหนี ทุกคน ฉันมีชื่อว่าโมโห เป็นเจ้าหน้าที่รักษากฎของค่ายฝึกแห่งนี้ เพื่อนของฉันคองโช เป็นขุนพลฝึกหัด และเขาถูกเชิญเข้าทีมโดยสามคนนี้หนึ่งวัน ก่อนที่จะมีการทำภารกิจของทางค่ายฝึก และออกไปทำภารกิจร่วมกัน แต่ตอนนี้ มีแค่พวกเขาสามคนที่ได้กลับมา ฉันขอให้ทุกคนลองนึกดูให้ดีๆ กลุ่มนักล่าค่าหัวที่มีขุนพลฝึกหัด กับสามหัวหน้ากองขุนพล มันจะเป็นไปได้ไง ที่จะมีคนเสียชีวิตเนื่องจากการสู้กับหมีใหญ่ในรังสีเทา ในตอนนี้ของโชเพื่อนของฉันหายตัวไป เห็นได้ชัดว่าต้องเป็นพวกนายสามคนที่รวมหัวกันฆ่าเพื่อนของฉัน เฮ้ยใส่ร้ายกันนี่หว่า มันไม่จริงเลยในตอนนั้น พอแล้ว เอาพวกเขาไปสอบสวนกันก่อน ถ้าสิ่งที่นายพูดเป็นเรื่องจริงอีกประเดี๋ยว เราจะได้รู้กันเอง เอาตัวพวกเขาสามไป เอาตัวพวกเขาไปทั้งสามคน ถึงคองโชจะตายไปแล้ว เรายังได้ประโยชน์จากเขาได้ เราจะใช้การตายของเขา สร้างความลำบากให้สามคนนี้ เฮ้เฮ้เฮ้ ของโชเป็นแค่ตัวประกอบหนึ่ง การตายของเขาไม่เกี่ยวอะไรกับฉันเลยสักนิด แต่ฉันจะแสดงให้ผู้คนได้เห็นถึงความสามารถ เพื่อเพิ่มคะแนนโหวตให้ตัวเอง เฮ้เฮ้ ใกล้ได้เวลา จบการเตรียมสอบเทพสงครามแล้ว ทำไมชูจียังไม่กลับมาอีกนะ แผนของท่านปู่ กำลังจะเริ่มขึ้น และฉันยังมีเรื่องสำคัญบางอย่าง ที่ให้เขาทำอยู่ เรื่องมันไม่ได้เป็นอย่างที่โมโฮว่าเลยนะ จริงๆแล้วของโชที่วิ่งหนีไป หลังจากที่เขาได้เห็นความแข็งแกร่งของ monster นั้น หลังจากนั้นเป็นเวลาที่พวกเราทั้งหมดเป็นคนฆ่า ฆ่าหมีใหญ่ พวกเราทั้งหมดและหัวหน้ากอง และเพิ่งได้เปลี่ยนระดับหลังจากต่อสู้กับหมีใหญ่นั้น เออไร้สาระ เธอจะบอกว่าของโชวิ่งหนี และปล่อยให้พวกเธอตายงั้นเหรอ และพวกเธอไม่มีใครอยู่ระดับเขากันสักคนเลยนี่ มันจะเป็นไปได้ยังไง ที่นักรบสตาร์ฟอร์ดสามคนจะโค่นล้มหมีใหญ่รังสีเทาได้ มันจะเป็น monster แรงดีเลยนะ เธอจะต้องสร้างเรื่องโกหกทั้งหมดขึ้นมาอย่างแน่นอน เธอต้องชดใช้การตายของคองโช จริงอยู่ ที่พวกเรามีกันแค่สามคน นั่นเป็นเรื่องเป็นไปได้ยากที่เราจะฆ่าหมีใหญ่ แต่ตอนนั้น เรามีเพื่อนที่แข็งแกร่งมากๆคอยช่วยเหลืออยู่ เขายืนยันเรื่องนี้ได้ เอ้ยดูนายเซ ถึงกับต้องอ้างเพื่อนร่วมทีมในจินตนาการขึ้นมาเลยเหรอ เฮ้ แล้วพยานที่ว่าทำไมไม่บอกเราล่ะ ถึงตัวตนของคนที่เป็นพยานให้นายนะ ผมยืนยันให้พวกเขาได้ครับ โอ้มาแล้ว พระเอกของเราเฮ้อเฮ้อ เออเขาน่ะเหรอเป็นไปได้ยังไง ผมยืนยันให้ได้ครับว่าของโชเป็นคนหนีไป ก่อนการต่อสู้จะเริ่มขึ้น และปล่อยให้เพื่อนร่วมทีมต้องเจอกับอันตราย ผมเป็นคนที่ช่วยพวกเขาฆ่าหมีใหญ่ และพอพวกเขาฆ่าเสร็จ ของโชก็กลับมาเพื่อจะฆ่าพวกเราเพื่อเอาผลงานและไอเทมตัว monster ตัวนั้น เฮ้ยทำไมไอ้จอบหวานถึงยังมีชีวิตอยู่อีกล่ะ โอ้ยถ้างั้นซูจีลูกศิษย์ของฉันเขาก็ เฮ้ยแม่งเอ้ย เอ้ยเขาพูดความจริงหรือเปล่า เอ้ยฉันคิดว่าเขาเป็นพยานปลอม หมีใหญ่สีเทาเป็น monster แรงดี รู้จักอายุของเขาแล้วถ้าไม่มีของโชว์ที่เป็นขุนพลฝึกหัดอยู่ด้วยเขาจะมีปัญญาไปช่วยพวกนั้นฆ่าหมีได้ยังไงวะ แบบนี้แย่แน่ ฉันจะปล่อยให้เขาพูดอะไรอีกไม่ได้แล้ว ซูจีเองก็ตายไปแล้ว นั่นหมายความว่า แผนของผู้เข้าเตรียมการสอบเทพสงครามถูกเปิดโปง ฉันจะปล่อยไอ้หมอนี่ไว้ไม่ได้ นายนั่นแหละเป็นคนที่น่าสงสัยที่สุด ฉันจะเป็นคนสอบสวนและจัดการนายเอง เฮ้ย เขี้ยวหมาป่าเงา ทำไมจู่ๆครูฝึกอันดับหนึ่งอย่างคุณจางเริ่มการต่อสู้นะ ยิ่งไปกว่านั้น ตอนเขาเอาอาวุธออกมาเพื่อสู้กับเด็กนี่นะ เฮ้ย ผมคิดอยู่แล้วว่าคุณต้องทำแบบนั้น ครูจางคุณกับซูจีนักเรียนของคุณ น่ารังเกียจไม่ต่างกันเลยสักนิด คำถามก็คือ คุณกล้าฆ่าผมต่อหน้าทุกคนหรือเปล่า ระบำดาบตัด โอ้ย skill ของไอ้หมอนี่มันดีเกินไป ไม่ใช่ มีบางอย่างไม่ถูก เอ้ยไอ้หมอนี่ ไอ้หมอนี่เป็นขุนพลระดับกลาง ครูจาง คุณคิดจะจับตัวผมเพื่อไปสอบสวนไม่ใช่เหรอครับ <laughs> หรือว่าคุณต้องการจะฆ่าผมต่อหน้าทุกคนกันแน่ โอ้ใช่แล้ว เขาเป็นทั้งครู แล้วก็ขุนพลระดับสูง ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเขาจะฆ่าเด็กไว้เฮ้ยไอ้ยอ ความสามารถของเด็กนั่นก็ใช่ย่อยนะ เขาป้องกันการโจมตีจากขุนพลระดับสูงไว้ได้ ฉันคิดว่าเรื่องที่เขาพูดก่อนหน้านั้นน่าจะเป็นเรื่องจริง ไม่ได้การแล้ว ฉันจะปล่อยให้มันมีชีวิตต่อไปไม่ได้ เดี๋ยวความลับกูเปิดเผยแน่ต้องฆ่ามัน ทุกคน โจมตีพร้อมกัน จัดการผู้ต้องสงสัย ฆ่ามันซะ เฮ้ย จะฆ่ากันง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอวะ เกิดอะไรขึ้น ทำไมจู่ๆถึงได้มีออร่ากดดันโผล่ออกมา โอ้ยฉันขยับไม่ได้ เฮ้ยแย่แล้ว ออร่านี้หรือว่า เกิดอะไรขึ้น เอะอะไรกันในนี้ ผู้อำนวยการค่ายฝึก ดูชิน ผู้เชี่ยวชาญเทพสงครามผอ.ดูฉิง เขาคือคนที่อาวุโสดาบสวรรค์พูดถึงสินะ คนที่คอยควบคุมค่ายฝึกแห่งนี้อยู่ อ้าวดิงยี่ฉิง เธอยังมีชีวิตอยู่ พับผาสิ ตอนนี้พวกเราแย่กันแล้ว ลุงดูฉิง ฉันมีบางอย่างมารายงานค่ะ ลูกศิษย์ของครูจางปัน ซูจี เขาลอบสังหารคนที่เข้าร่วมการเตรียมสอบเทพสงครามอย่างลับๆ ว่าไงเนาะ ข้าผู้เข้าร่วมการเตรียมสอบเทพสงคราม ชั่วร้ายที่สุด อืมครูจางปัน มีอะไรจะแก้ตัวหรือเปล่า หรือนายอยากจะบอกว่า ลูกศิษย์ของเทพสงครามยี่จันหญิงยี่หลิงกำลังโกหกอยู่ โอ้ผอ.ดู เป็นความผิดของผมเอง ที่ไม่สอนลูกศิษย์ให้ดี แต่เรื่องที่ซูจูฆ่าผู้ร่วมการสอบเทพสงครามนั้น ผมผม ผมผมไม่เกี่ยว ผมไม่รู้เรื่องเลยสักนิด ตอนที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เป็นความผิดของผมเอง ที่สอนลูกศิษย์ตัวเองไม่ได้ <laughs> แสดงเก่งเหมือนกันนี่ <laughs> โอ้โห นายใช้งานทีมรักษากฎหมายในทางที่ผิด และพยายามจับคนตามต้องการของตัวเอง นั่นคือการรับโทษร้ายแรงมาก นี่ยังไม่รวมไปถึงเรื่องที่นายเป็นส่วนหนึ่ง ของทีมรักษากฎหมายด้วย ซึ่งทำให้โทษของนายหนักหนาขึ้นไปอีก นายรู้หรือเปล่า ว่าจะมีการลงโทษอะไรบ้าง โอ้ มันเกิดขึ้นได้ยังไง ฉันตายแน่ โดนคดีหนักขนาดนี้ ฉันจะโดนขังในคุกลอยฟ้า ฉันได้ยินมาว่าที่นั่นไม่ต่างอะไรจากนรก ผอ.ดูฉิง ผมไม่ใช่คนที่ต้องการจะจับเฮอกันและเพื่อนๆของเขาหรอกนะครับ ครูจางปัน เขาเป็นคนสั่งให้ผมทำ เฮ้ย โกหก นายต่างหาก ที่เป็นคนบอกฉัน <laughs> เอาละ เข้าใจละ ครูจางปันกับโมโหสินะ พวกเขาทำงานร่วมกัน เขาเป็นผอ.ของ ค่ายฝึกนี้จริง เขาทำให้ครูจางปังและไมโฮ สยบลงได้ด้วยคำพูดไม่กี่คำ ฉันขอประกาศชื่ออัจฉริยะทั้งสามคน ที่ผ่านการทดสอบเทพสงครามในครั้งนี้ ได้แก่ จูเหลียว ดังยี่หญิงและ คนที่ได้คะแนนเยอะสุดในการทดสอบครั้งนี้คือ โชฟาน นอกจากนั้นแล้ว เขายังเป็นคนที่มีอายุน้อยที่สุดในค่ายฝึกแห่งนี้ด้วย โอ้อะไรกัน สามคนนี่ เป็นคนผ่านการทดสอบเทพสงครามโอ้โหพวกเขาดูอายุน้อยกันอยู่เลย โอ้อะไรกันนะโอ้โหสอบผ่านดูอายุน้อยกันอยู่เลย อัจฉริยะ เขาต้องเป็นยอดอัจฉริยะแน่ๆ เมื่อเทียบกับพวกเราที่เหลืออยู่โอ้ยยังไม่อยู่ระดับขุนพลเลยโว้ยเฮ้ย พรสวรรค์ของพวกเรามันช่างต่างกันจริงๆคนเรานี่แต่ละคนพรสวรรค์ไม่เหมือนกันเลยเนาะ เป็นเพราะโชฟาน ครูจางปันถึงได้ เฮ้ยรอก่อนเถอะไอ้โซฟาน โซฟาน นายได้คะแนนมากที่สุดในการทดสอบโอ้ยสุดยอดจริงๆ ผ่านการทดสอบเตรียมเทพสงครามมาได้ ทั้งๆที่ถูกลอบทำร้าย โดยลูกศิษย์ของครูจางปัง โซฟานนายแข็งแกร่งมาก อืมใช่แล้ว ในที่สุด น้องโซฟานก็ได้พบกับที่ที่เป็นของเขา โชคชะตาของโซฟาน ถูกกำหนดให้เป็นแบบนี้ตั้งแต่แรกแล้ว ทุกคน ช่วยฟังทางนี้ด้วยครับ ผมเข้าทีมของพี่เฮอกัน เพราะว่าตอนนั้นทีมของพี่เขากำลังขาดคนอยู่ พี่เฮอกันผมและเพื่อนๆของเขา ผมเข้าไปในทีมก็เพื่อเต็มเติมให้เต็มจำนวนทีมของเขา ถึงแม้จะไม่มีผมอยู่ ผมเชื่อว่ายังไงพี่เฮอกันกับทีมของเขา ก็ทำภารกิจสำเร็จอยู่แล้ว โอ้โซฟานนี่นาย ในค่ายฝึกแห่งนี้ เราทุกคนคือเพื่อนพ้อง ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องมาขัดแย้งกันเอง ใช่ พวกเราทุกคนคือพวกพ้องกัน เราทุกคนในค่ายแห่งนี้คือเพื่อนสนิท ทุกคนคือเพื่อน ฉันตั้งใจจะให้ทุกคนเป็นหนึ่งเดียวกัน เมื่อฉันมาลงถึงลานนี้ แต่ไม่คิดเลยว่า โซฟานจะทำหน้าที่นี้แทนฉัน ตอนนี้ฉันคงหมดหน้าที่แล้วล่ะ โอ้ สมกับเป็นอัจฉริยะ น่าเสียดาย ที่เขาอายุยังน้อย เขายังไปที่นั่นด้วยพลังในตอนนี้ไม่ได้ โอ้ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่า จะมียอดอัจฉริยะโผล่มาในฝ่ายของประธานเพิ่มอีก ถ้าปล่อยทิ้งไว้ ในอนาคตเขาอาจจะกลายเป็นตัวอันตรายได้ โอ้ย เราต้องตัดไฟตั้งแต่ต้นลม เราจะได้ไม่ต้องระแวงเขาอีกต่อไป ฮึฮึฮึ เออ อะไรแผนชั่วร้ายขึ้นอีกแล้ว เมืองจงหลิน ค่ำคืนของเมืองจงหลิน ทุกอย่างดูมีสีสันไปหมดเลยนะครับ ผมมาถึงที่เนี่ยเมื่อวันก่อนแต่ไม่ได้ออกไปเที่ยวเลยสักวัน เออแหละ ที่นี่เป็นเมืองที่เจริญที่สุดในจีนนี่นะ เอ้ย คืนนี้ฉันเลี้ยงเอง ห้ามใครมาแย่งบินฉันเด็ดขาด <laughs> นี่เป็นโรงแรมที่ดีที่สุดในเมืองจงหลิน เอ้ย ไม่ใช่แค่นั้นนะ อาหารก็อร่อยมากด้วย อืม รู้สึกแย่เหมือนกันนะ ที่ต้องให้ดังยี่หลินเป็นคนจ่ายทุกครั้งเลย อาหารพวกนี้ ถูกทำมาจากวัตถุดิบลับของ monster rank D เออ rank C rank B ราคาของมันอยู่ที่หลักแสนเหรียญ อืม คุณหยี่หญิงมันแพงไปหรือเปล่า ไม่หรอก พวกเราเป็นสมาชิกของว่า เออ ของที่ว่าเทพสงคราม ที่นี่เขามีส่วนลดให้เรา อีกอย่าง ฉันมาที่นี่กับอาจารย์หยีเจิ้นหลายครั้งแล้ว พวกเขาอาจจะให้ส่วนลดเพิ่มอีกนิดนึง เพราะว่าชื่อเสียงของอาจารย์ฉัน โอ้ชัยโย ทำไมหยีหญิงมองฉันแบบนั้นกันนะ เอ้ย มีบางอย่างจะพูดอะไรกับฉันนะ เสี่ยวฟาน เอ้ย อะไรครับ โอ้ ใกล้มากแล้ว โอ้ ใจเต้นตุ๊บตุ๊บต่อมต่อมเอ้ย เฮ้ย เออ ไม่ได้ ฉันต้องออกห่างจากยีหญิง ถ้า เออ หยินเย่รู้เข้า ฉันแย่แน่ เออ พวกเขาขอตัวกันก่อนได้ไหม <laughs> เอ้ยพวกเราพวกเราขอตัวกันก่อน เอ้ย ดูเหมือนคุณหญิงจะเตรียมตัวมาเพื่อการนี้ เธอจะใช้โอกาสนี้ในขณะที่พวกเขากำลังเมากัน เอ้ยเสี่ยวฟานนายเก่งมากเลย ปีหน้า อัจฉริยะอย่างนายจะต้องได้เป็นหัวหน้ากองเทพสงครามระดับสูงอย่างแน่นอน ไม่เหมือนกับฉัน เอออย่าอย่าดูถูกตัวเองไปเลยนะครับ ด้วยความสามารถ มีคุณที่คุณมีอยู่ คุณจะเป็นหัวหน้ากองระดับสูงในอีกถึงสองสามปีก็ได้ โอ้ย ไม่ นายไม่เข้าใจหรอก ถ้าต้องรอถึงสามปีมันสายเกินไป โอ้ย เออสายเกินไป สำหรับอะไร ทุกคนไม่รู้กันเหรอ ปีหน้า พวกเขาจะเปิดให้เข้าไปในอาณาเขตของมอนสเตอร์อีกครั้ง เออมือมือ อย่างโซฟาน ฉันคิดว่ามาถึงเวลาเวลาเขาเปิด ให้นายเข้านายคงจะอยู่ขุนพลอาณาเขตระดับสูงแล้วล่ะ อาณาเขตมอนสเตอร์นั่นสินะ อีกหนึ่งปีสมาคมทหารรับจ้าง จะเปิดให้เข้าอาณาเขตมอนสเตอร์ แต่จูเหลียวกับฉัน ไม่น่าจะเป็นขุนพลระดับสูงได้ทันเวลาก่อนที่มันจะเปิด เอออาณาเขตมอนสเตอร์นะครับ นั่นอาจจะเป็นกุญแจสำคัญ ของแผนใครบางคน ที่จะยึดครองอาณาเขตนั้นไว้ก็ได้ ยีหญิง ฉันไม่คิดว่าเธอจะรู้เรื่องกุญแจที่จะใช้เปิดอาณาเขตมอนสเตอร์หรอกนะ เออใครนะ เออ ครูจางปัน พวกแก ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ได้ รีบหนีไปซะ ฉันไม่ต้องการความช่วยเหลือ ถ้าดูชิงลู่เข้าและจับได้ว่าเป็นแผนของท่านเฉิงเฟิน ฉันไม่รู้เลยว่าเขาจะทำอะไรบ้าง ไม่แปลกใจเลย ที่อาจารย์ของเราชอบคุณมาก สมกับเป็นครูจางจริงๆ เอ้ยคิดแผนนำหน้าไปหนึ่งก้าวก่อนเสมอ ไม่ต้องห่วง ผมไม่ได้มาที่นี่เพื่อช่วยคุณ เมื่อแผนของเราสำเร็จคุณจะหนีออกไปได้อย่างปลอดภัย วันนั้นแหละคุณจะได้เป็นอิสระ ผมมาที่นี่เพื่อรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับโซฟาน ดูฉิงเป็นคนฉลาดมาก เขาตัดการเข้าถึงระบบของเรากับรายละเอียดส่วนตัวของเขาเอาไว้ ดังนั้น เราไม่มีข้อมูลอะไรมาก พวกแกทั้งคู่มาได้เวลาพอดี ฉันกะจะบอกข้อมูลของมันให้พวกแกอยู่แล้ว ไอ้โซฟานั่น เราต้องฆ่ามันให้ได้ ไม่งั้นเราลำบากกันแน่